สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ PF Level 5 Channel กับเกม Pet Summon Global กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ที่มีการปรับปรุงอัปเดตใหม่ครั้งใหญ่คือต้องบอกว่าครั้งใหญ่จริงๆนะครับผมในการอัปเดตครั้งนี้เนาะเพราะว่าตัวของเกมเนี่ยได้ปรับอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับพร้อมโค้ดใหม่ที่จะมาให้พวกเราเนี่ยได้ใส่โค้ดกันด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับ2โค้ดใหม่เนาะส่วนผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยโหลดเกมนี้มาเล่นเนี่ยก็สามารถโหลดเกมนี้ได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสามารถคลิกเข้าไปได้นะครับมีทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วยเนาะถ้าหากพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Summon Global กันด้วยนะครับ
UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ๊น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ID โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ID ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ อันดับแรกก่อนเลยละกันนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องมาแจกโค้ดกันก่อนละกันเนาะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้มีโค้ดในการเล่นเริ่มต้นกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับเพิ่งโหลดมาแล้วก็เล่นนะครับผมสามารถใส่โค้ดได้ที่ฟันเฟืองด้านซ้ายล่างนะครับแล้วก็เลือกมาที่ในส่วนของ Gift Code ตรงนี้เลยนะครับผมในส่วนของ Gift Code สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ VIP 111 นะครับผมไปจนถึง VIP 999 นะครับ จะมีการแจกตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัวของ Eternatus ไม่ว่าจะเป็นตัวของเกโคงะซาโตชินะครับผม แล้วก็เพชรเริ่มต้นอีก 80,000 เพชรด้วยกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยสามารถเลื่อนลงไปใต้ description นะครับ แล้วก็ก๊อปโค้ดต่างๆเนี่ยมาใส่ใช้งานได้เลย นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีโค้ดเพิ่มเติมอีกนะครับผมจำนวน 2 โค้ดด้วยกันที่เขาเนี่ยแจกตอนอัปเดตใหญ่นะครับผมเมื่อวัน 2 วันที่ผ่านมาเนาะในส่วนของโค้ดนี้เนี่ยก็สามารถเลื่อนลงไปใต้ description ได้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าตัวของโค้ดนี้เนี่ยจะมีวันหมดอายุอยู่นะครับผมถ้าหากว่าใครมาใส่ช้าเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ใช้งานกันแล้วนะครับผมตัวของโค้ดเนี่ยจะหมดวันที่ 10 เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมสำหรับใครที่บอกว่าโค้ดเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับผมอันดับแรกให้ดูในส่วนของเกมเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวกันหรือเปล่า ถ้าเป็นเกมที่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์เดียวกัน ไม่ใช่ Pet Summon Global โค้ดไม่มีทางใส่ได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เราใช้งานโค้ดนี้ได้เนี่ยแนะนำว่าโหลดใต้ description อย่างเดียวนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะเพราะหลายคนเนี่ยไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับแล้วใส่โค้ดไม่ได้นะครับผมอันนี้เนี่ยก็ต้องโหลดเล่นเซิร์ฟนี้เท่านั้นเนาะส่วนของโค้ดเนี่ยก็จะมีโค้ดแรก c2f6d7adf245 นะครับโค้ดนี้โค้ดแรกเนาะอ่ะกดไปเลยนะครับผมจะได้ของมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่โปเกมอนแจกฟรี 1 ตัวนะครับเป็นตัวของเวอร์คาเนียนเวอร์คาเนียนเป็นโปเกมอนสายน้ำแล้วก็ไฟนะครับผมจะมีความสามารถในการสร้าง trap ตามการโจมตีเป้าหมายแล้วก็ boost damage trap เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมก็สามารถเล่นกับซาโตชิเกโกงะได้นะครับผมในส่วนของตัวละครตัวนี้เนาะเพราะเป็นธาตุน้ำเหมือนกัน ในอย่างอื่นเนี่ยก็จะมีเพชรแจกให้เราชิปแดงนะครับผมกล่อง rune ที่เราเนี่ยสามารถทำการเลือกได้แถมเป็น rune สีแดงด้วยนะครับผมในส่วนของตรงนี้ทั้งหมด 3 กล่อง แล้วก็ชิปสีแดงเนี่ยให้เราเลือกได้อีกทั้งหมด 3 กล่องด้วยกันนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เริ่มต้นสำหรับผู้เล่นมือใหม่ในช่วงเลเวล70 ได้ค่อนข้างดีนะครับแต่อาจจะใช้เวลาในการเก็บเวลหน่อย ส่วนโค้ดที่2นะครับผมอีกโค้ดหนึ่งอันนี้เนี่ยก็มีแจกเหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็ลบออกไปก่อนนะฮะ โค้ดที่ 2 จะเป็นโค้ด 93D39D7ADAB8 นะครับ ใครที่มองไม่ชัดนะครับ ก็ก๊อปโค้ดได้ที่ใต้ description แล้วก็นำมาใส่กันเลยนะครับอ่ะกดใส่เข้าไป ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ตัวของมิมิคิวมานะครับ1ตัวเป็นโปเกมอนเกรด S อาจจะไม่ใช่โปเกมอนที่ใช้งานหรอกนะครับ แต่ก็สามารถนำไปเปิดความสัมพันธ์ตัวละครตัวอื่นได้นะครับ กับของแจกอื่นๆนะครับผมจะมีชุด costume Tiger Vanguard หรือว่าชุด costume ของกาโอกาเอ็นกันด้วยนะครับผมนี่ชุดค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเดี๋ยวก็คงจะมีโปเกมอนใหม่เพิ่มเข้ามาให้เราเล่นอีกด้วยนะครับผมสำหรับโปเกมอนกาโอกาเอ็นตัวนี้นั่นเองนะครับ ส่วนของอื่นๆก็จะมีตัวของเพชรนะครับน้ำยาอัพ EXP ให้กับโปเกมอนแล้วก็ตัวของพลังงานให้กับเราเพิ่มเติมเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโค้ดแจกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถัดมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจตัวของ UI ใหม่ของเกมกันนิดหนึ่งนะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยจะได้ไม่งงนะครับส่วนแรกเลยนะครับก็คือตรงด้านขวาบนนะครับตรงด้านขวาบนเนี่ยในส่วนของอีเวนต์ต่างๆ บางทีเนี่ยเราอาจจะมองเห็นอีเวนต์ไม่หมดนะครับสำหรับใครที่มองเห็นอีเวนต์ไม่หมดเนี่ยแนะนำว่าให้กดที่ไอคอนแล้วก็ลากไปซ้าย ลากไปขวานะครับผมเพื่อเลื่อนดูอีเวนต์เพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของตรงนี้เนาะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้มันรกมากจนเกินไปเขาก็เลยใช้วิธีนี้แหละในการที่จะทำให้อีเวนต์ข้างบนเนี่ยมันดูได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องดึงมาถึงยาวด้านซ้ายนะครับก็สามารถดูอีเวนต์เหล่านี้ได้นะครับลากไปซ้ายไปขวาเนาะมันไม่ได้หายไปไหนนะครับผมมันอยู่ในส่วนของตรงนี้คือสิ่งแรกที่เพื่อนๆที่เล่นอยู่นะครับผมอาจจะงงนะครับถัดมาส่วนที่2นะครับผม UI ต่างๆเกี่ยวกับโปเกมอนในหน้าโปเกมอนต่างๆเนาะ ได้มีการปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมโดยเฉพาะอะไรนะครับโดยเฉพาะในหมวดหมู่ของคำอธิบาย skill นะครับคือต้องบอกว่าทางตัวเกมเนี่ยปรับมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมขอชื่นชมเลยนะครับผมเพราะว่าคำอธิบาย skill ต่างๆของโปเกมอนเนี่ย1หน้าจอต่างๆเนี่ยสามารถทำให้ดูดีได้มากๆเลยนะครับในส่วนของคำอธิบายต่างๆก็มีอย่างละเอียดอย่างเช่นการแสดงความสามารถของโปเกมอนตัวนั้นๆในท่าโจมตีนั้นๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนี่โจมตี 1 เป้าหมายสร้าง damage ตามที่กำหนดนะครับและมีเอฟเฟกต์ที่ 2 หลังจากนั้นทำการเพิ่ม gain self นะครับเพิ่มพลังให้กับตัวเองในส่วนของ Special Attack ขั้น 2 Speed ขั้น 2 เป็นระยะเวลา 2 turn ด้วยกันถ้าเราอยากรู้ว่า Special Attack ขั้น 2 หรือ Speed ขั้น 2 คืออะไรสามารถกดที่ตัวของไอคอนของมันได้เลยนะครับผมหรือจะกดด้านล่างก็ได้เนาะมันก็จะมีขึ้นบอกให้อยู่เห็นไหม Special Attack ขั้น 2 คือการ boost พลังโจมตี 10% Speed ขั้น 2 คือการ boost speed 6%นะครับผมอันนี้คือคำอธิบาย skill ที่ค่อนข้างดีมากนะครับในส่วนของ passive ต่างๆก็เช่นกันนะครับผม เราเนี่ยจะได้ไม่ต้องงงนะคือเราสามารถอ่านง่ายเลยนะครับอย่างเช่นความสามารถแรก Psychic Leader โปเกมอนธาตุพลังจิตทุกตัวนะครับผมจะโดน boost พลังเพิ่มขึ้น 1.5% เพิ่มพลังโจมตี 8.5% เป็น damage ที่เป็น damage เจาะเกราะด้วยนะครับนอกจากนี้เองนะครับเพื่อนๆทุกตัวภายในทีมเนี่ยสามารถใช้งานตัวของ Psychic Transformation ด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการสร้าง damage เพิ่มเติมที่ทำ damage แก่ศัตรู1ตัวแบบ random เนาะโดย Psychic Transformation เนี่ยถ้าหากว่าอาจจะอ่านเพิ่มเติมก็สามารถกดอ่านไปได้เลยนะครับนี่เป็นเอฟเฟกต์ในการเปลี่ยนแปลงร่างของโปเกมอนธาตุพลังจิตนะครับผมที่จะมีผลกับพวกโปเกมอนต่างๆและยังมีผลกับโปเกมอนตัวอื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรคอซ่า ในตัวของวิตินี่นะครับโซกาเลโอลูนาร่าหรืออะไรพวกนี้ก็จะมีผลด้วยที่ไม่ใช่โปเกมอนพลังจิตอย่างเดียวนะครับผมอันนี้เนี่ยมันเป็นผลพิเศษที่เวลาที่มิวทูไวเนี่ยทำการใช้ Ultimate Skill แล้วทำให้โปเกมอนในทีมเนี่ยเราแปลงร่างนะครับซึ่งโปเกมอนเหล่านี้ก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมให้กับเราได้เนาะถ้าหากว่าใครใช้ภาษาไทยอยู่ก็จะแปลง่ายขึ้นอีกนะครับผมถ้าหากว่าไม่ชอบภาษาอังกฤษเนาะอันนี้เองเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับในส่วนของ UI ต่างๆคำอธิบายโน่นนี่นั่นก็คือโอเคเลยนะครับผมส่วนของตรงนี้เนาะถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ปรับมาได้ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากๆนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้ ต่อมาในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมมีอะไรปรับปรุงเพิ่มเติมอีกไหมนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมต้องบอกตามตรงก่อนนะว่าโปเกมอนหลายๆตัวนะครับผมคือต้องบอกว่าแทบจะทุกตัวเลยตอนนี้เนี่ยทีมงานได้ปรับปรุงในเรื่องของ balance skill ต่างๆใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าจะให้ผมพูดในคลิปนี้เนี่ยมันก็คงจะยาวเกินไปเนาะเอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการทำคลิปรีวิวทุกตัวละครใหม่ลงในช่องทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับ skill ของโปเกมอนตัวนั้นใหม่ทั้งหมดว่ามันมีการปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนยังไงบ้างหรือว่ามีศักยภาพในการใช้งานยังไงนะครับผมรวมถึงบิวทีมต่างๆที่บิวมาใหม่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตเพิ่มเติมให้ทยอยให้วันละประมาณ1คลิปหรืออาจจะประมาณ2วัน1คลิปละกันนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะเดี๋ยวยังไงเนี่ยก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมสำหรับโปเกมอนต่างๆใครที่อัปเดตมารอบนี้เนี่ยมีพลังที่ลดลงเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเพราะว่าการปรับ balance ใหม่ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้โปเกมอนบางตัวโดนลดพลังลงอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับผมก็ให้เข้าใจในส่วนของตรงนี้กันไว้ด้วยละกันนะครับ หลักๆในการอัปเดตในคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนหรือผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Summon Global กันไว้ด้วยนะครับส่วนใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมหรือเอาไว้พูดคุยสอบถามข้อมูลสามารถจอยที่ Discord ใต้ Description กันได้เลยนะครับผม